มาค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆแก้เอวเก็บสะโพก กระโปรงนักศึกษาตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกระโปรงนักศึกษาเทคนิคนะคะ เราก็จะมาทำการ ตัดความยาวก่อนนะคะ ตัวนี้คือลูกค้าต้องการตัดความยาวด้วย วัดสองฝั่งให้เท่ากันนะคะ จากนั้นเราจะเผื่อตะเข็บ พับเท่าไหร่ก็ตามที่ช่างเห็นสมควรได้เลย ตัวนี้มันจะเป็นกระโปรงป้ายหน้านะคะ ตัวป้ายเนี้ยเราจะพับขึ้นให้มันสูงกว่า ชายปกติ พอเวลาใส่มันจะได้ไม่แลบ ด้านหลังก็มัดตำแหน่งที่เราจะพับชาย จากนั้นเราก็มาทำการล็อกขอบ การบวกหลวมสะโพกนะคะ บวกหลวมได้ตั้งแต่1เซน2เซน3เซนนะคะ อยู่ที่ความชอบของคนใส่ บางคนอาจจะไม่บวกหลวมเลยก็ได้นะคะ ถ้าเขาต้องการใส่รัดๆนะคะ ส่วนมากกระโปรงแบบนี้เขาจะใส่รัดนะคะ วัดลงมาจากเอว8นิ้ว ตัวนี้สะโพกคนใส่29นะคะ เราก็เฉลี่ย29นิ้วสองฝั่ง มาดูที่ความสอบของชายกระโปรงนะคะ เราเฉลี่ยสะโพกก่อนนะคะ29นิ้วอยู่ตรงไหนเราก็เฉลี่ยให้สองฝั่งมันเหลือเท่ากัน จากนั้นเราจะสอบเข้าพอประมาณนะคะ ข้างละเซนนิดๆ ทำการใช้ ไม้โค้งนะคะ สอบ ขึ้นไปหาช่วงสะโพก การสอบชายกระโปรงดูที่รูปทรงนะคะ ถ้าเยอะเกินไปมันก็จะไม่สวย ดูที่สายตาช่างมองว่าประมาณไหนมันสวยนะคะ แต่ถ้าเข้ามาเน้นแบบเอาสอบเยอะๆ อันนั้นก็ต้องดูความเป็นไปได้ของเนื้องาน วัดเฉลี่ยเอวนะคะ อันนี้เอวคนใส่22นิ้วก็เฉลี่ยสองฝั่ง จากนั้นเราก็ทำการใช้ไม้โค้งโค้งสะโพกนะคะ อุปกรณ์เกี่ยวกับงานเย็บผ้ามีขายทั่วไปตามแอปต่างๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการเย็บตัวป้าย จากเอวลงไป ความลึกตามชอบนะคะ ความลึกนี้คือลูกค้ากำหนดนะคะว่าเขาอยากได้ลึกแค่ไหน ถ้าลึกมากก็เวลาใส่มันก็จะ ทำให้ตะเข็บแตกง่ายนะคะ เพราะว่ามันเดินลำบาก แต่ส่วนมากเด็กๆเขาจะมาเน้นนะคะ ว่าให้เย็บลงไปลึกๆนะคะ จากนั้นเราก็ทำการ เย็บเก็บสะโพกตามที่เราขีดไว้นะคะ ความสอบของชายนี้ดูที่ความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเราไปเน้นเกินไปมันก็จะ ไม่เป็นทรงกระโปรงนะคะ ตัดเจียนผ้าส่วนเกินทิ้ง จากนั้นเราก็โค้ง ตะเข็บนะคะ อันนี้เราจะทำการแบตะเข็บ ราคางานแก้นะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 100 120 150 180 หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่อาศัย ว่าเขตที่เราอยู่เขาคิดงานกันราคาเท่าไหร่ ราคางานก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ พื้นที่ที่อยู่ ค่าเช่าร้านเขา ความเจริญที่เขาอยู่นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในเมือง บางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนั้นนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเขตที่เราอยู่อาศัยอ่ะ เขาคิดงานกันราคาเท่าไหร่ อันนี้เราต้องรู้นะคะ ไม่รู้นี่คือไม่ได้นะคะ เพราะเราจะสู้กับคนอื่นเขาไม่ได้ ทำการเปลี่ยนตีนผีนะคะ เพราะว่าตรง กระเป๋ารับเนี่ย ถ้าใส่ตีนผีใหญ่มันจะวิ่งไม่ได้ เราก็ใส่ตีนผีข้างเดียวเข้าไป เพื่อที่จะให้วิ่งผ่านตรงกระเป๋ารับได้ง่ายนะคะ ตัวขอบนี้เราเข้าขอบเราจะเย็บอมมาเลย ขั้นตอนนี้ถ้าเป็นมือใหม่ก็ระวังขอบบิดนะคะ ทำการวนหัวนะคะ ตัดผ้าส่วนเกินทิ้ง ตัวเคมีนี้เราก็ตัดแต่งให้มันไอ้นี่นิดนึงนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการพับหัว ใช้เหล็กแหลมนะคะทิ่ม จัดแต่งมุม จากนั้นก็ทับเส้นออกมาให้สุดเลย ฝั่งนี้เราก็ ถ้ามันเหลือเยอะเราก็ตัดผ้าทิ้งออกได้นะคะ ตัวนี้เราจะพับเข้าได้เลย ย้ำนะคะว่าการบวกหลวมสะโพกนี่อยู่ที่ความชอบของคนใส่นะคะ บางคนนี่คือกระโปรงเล็กกว่าคนก็มีนะคะ เขาจะใส่นักศึกษาเทคนิคเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใส่กระโปรงรัดนะคะ รัดแบบรัดติ้วเลย อันนี้เราจะใช้ จากเข็มเดี่ยวนะคะทำการสอยตะขอ ขั้นตอนนี้ไม่ได้เหยียบจักรนะคะ ใช้มือหมุน ใช้มือหมุนไปหมุนมานะคะ บางคนอาจจะคิดว่าใช้การเหยียบใช้การลงเท้าไม่ใช่นะคะ ใช้มือหมุน ที่ เป็นสายพานนะคะ หมุนไปหมุนมา แล้วก็ใช้ขายกตีนผีนะคะ เป็นการใช้จักรสอยตะขอ ตัวนี้มันสอยยากแล้วก็ใช้เข็มสอยนะคะ การใช้จักรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะมันจะทำให้เราทำงานได้ไวนะคะ พอเราสอยตะขอเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการพับชาย เราจะใช้บล็อกกั้นนะคะ กั้นเพื่อเวลาที่เราเย็บงานมันจะได้เสมอกัน ไอ้บล็อกแดงๆนี้ทำมาจากเทปกาวนะคะ เทปกาวก็มีขายทั่วไปตามห้าง ตามร้านขายเครื่องเขียน ตามตลาดนัดอะไรพวกนี้นะคะ ใครจะเป็นแบบเย็บหรือแบบสอยชายก็อันนั้นก็ตามสะดวกนะคะ อยู่ที่ช่างกับลูกค้าตกลงกัน ถ้าสอยมันก็จะค่าแก้มันก็จะแพงนะคะ ถ้าเย็บค่าแก้มันก็จะถูกลง ถ้าเราทำชายสอบเยอะมันก็จะทำให้พับชายยาก เวลาที่เราเผื่อตะเข็บด้านข้างไว้พับชายก็ดูด้วยว่ามันจะล้างไม่ล้าง เสร็จออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้เอวกระโปรง ที่ 22 สะโพก 29 นะคะ ตัวนี้จะทำเป็นเอวสูงพอประมาณนะคะ เวลาใส่เขาก็จะเป็นเอวสูงๆใส่รัดๆเข้ารูปนะคะ